สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นอนกับลูกหมี วันนี้นะคะเราจะมาในนิทานตำนานเรื่อง ราหูอมจันทร์ เรามาฟังกันเลยค่ะ ในอดีตชาติภพหนึ่งนะคะ มีเศรษฐีสองสามีภรรยา มีบุตรชายด้วยกัน3คน แทนชื่อให้เข้าใจง่ายๆว่า ลูกคนโตคือพระอาทิตย์ ลูกคนรองคือพระจันทร์ ส่วนพระราหูเกิดเป็นน้องคนสุดท้อง การต่อมาเศรษฐีเกิดตกยาก ขัดสน ทำให้ธุรกิจผิดพลาด จึงต้องคิดการจรไปหาทำเล เพื่อทำกินสร้างตัวใหม่อย่างที่อื่น จึงได้ถวายเคหสถาน อันเป็นที่อยู่อาศัย ให้เป็นธรณีสงฆ์ แล้วก็ยกครัวออกเดินทางไปตั้งหลักยังชนบทห่างไกล พ่อแม่และลูกทั้งสามช่วยกันประกอบสัมมาอาชีพ ด้วยความขยันหมั่นเพียร ทำให้ฐานะของครอบครัว ค่อยๆมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นอีกครั้ง พี่คนโตเป็นเสาหลักของบ้าน ก็อยู่ในฐานะที่ค่อนข้างเข้มงวด อวดเบ่ง จู้จี้จุกจิกกับน้องๆ ทำให้มีเรื่องทะเลาะขัดใจกับน้องทั้งสองอยู่บ่อยครั้ง ส่วนน้องคนรองก็มักจะรักความสบาย ช่วยงานบ้าง ไม่ช่วยงานบ้าง แต่มีเสน่ห์ ช่างปฏิบัติ ชอบบริการ ช่างประจบ เอาอกเอาใจ จึงเป็นที่รักของบิดามารดา ส่วนน้องชายคนเล็ก ออกแนวฉลาดพลิกแพลง มีหัวคิดทำการค้า ชั้นเชิงการทำธุรกิจแพรวๆ เหนือชั้นกว่าพี่ชายทั้งสองมาก แต่ด้วยความหัวการค้าที่ต้องมีเล่ห์กล คบหาคนไม่เลือกชนชั้น ก็เลยไม่ค่อยลงรอยกับพี่ชายคนโต แล้วก็มักจะมีกิจกรรมหนุนเงินกับพี่คนรอง ไม่ว่าจะขอกู้บ้าง หรือให้กู้บ้าง แล้วแต่วาระ ต่อมาไม่นานนัก เศรษฐีผู้เป็นบิดาก็ได้สิ้นอายุขัยลงด้วยความชรา มารดาและบุตรทั้งสามจึงได้ทำการประชุมฌาปนกิจตามประเพณี แล้วได้ไปนิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์ทักษิณานุปทาน ฉันภัตตาหารที่บ้านเป็นการทำบุญครบรอบ7วัน บุตรชายทั้งสามของเศรษฐีก็พากันเอาภาชนะมาใส่อาหาร เพื่อตักถวายพระสงฆ์ พี่ชายคนโตหรือพระอาทิตย์ออกหน้ารับแขกเป็นหน้าเป็นตาของงาน ก็ได้นำขันทองใส่ข้าวสำหรับตักบาตร น้องชายคนรองหรือพระจันทร์ ก็วิ่งบริการอำนวยความสะดวกผู้ที่มางาน ก็ได้นำขันเงินใส่ข้าวสำหรับตักบาตร ส่วนน้องชายคนเล็กหรือพระราหู กำลังสาละวนวุ่นวายกับการจัดงานเลี้ยงอยู่เบื้องหลัง รวมทั้งกินเลี้ยงเมามายกับเหล่าบริวาร จึงได้ออกมาแบบแห้งๆ ไม่มีเวลาจัดภาชนะสวยงามได้เหมือนพี่ทั้งสอง มองหาภาชนะใดมาใส่ข้าวเพื่อตักบาตรก็หาไม่เจอ เหลียวซ้ายแลขวา เจอขันกะลามะพร้าว จึงคว้าเอามาตักข้าวใส่บาตร พี่ชายคนโตอธิษฐานว่า ขออานิสงส์ผลบุญของข้าพเจ้าที่ได้ใช้ขันทองคำนี้ จงส่งผลให้ข้าพเจ้าได้กำเนิดมีรัศมีกายสุขสว่าง และวรรณะเปล่งปลั่ง ดุจทองคำเจิดจรัส ส่วนน้องคนรองก็ได้อธิษฐานว่า ขออานิสงส์ผลบุญของข้าพเจ้า ที่ได้ใช้ขันเงินใบนี้ จงสัมฤทธิ์ผลให้ข้าพเจ้าได้กำเนิดเป็นผู้มีรัศมีกาย และวรรณะเป็นสีขาวนวลสว่าง ประดุจเงินยวลน่าพิสมัย ส่วนน้องชายคนเล็ก เมื่อได้ยินพี่ทั้งสองอธิษฐาน ก็รู้สึกเคืองขัดหมั่นไส้ ด้วยตนเองใช้เพียงขันกะลามะพร้าว แล้วจะอธิษฐานสิ่งใดได้บ้างเล่า ฉับพลันความคิดบรรเจิดจากความหมั่นไส้พี่ชายทั้งสอง ก็ปิ๊งไอเดียเด็ด น้องชายคนเล็กจึงตั้งดวงจิตอธิษฐานว่า ขอให้อานิสงส์แห่งตน แม้จะเพียงใช้กะลามะพร้าวตักบาตร แต่ก็เป็นแม่งานจัดงานบุญใหญ่ให้แก่บิดาผู้ล่วงลับ แสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตา ก็ขอให้ข้าพเจ้าจงกำเนิดมีร่างกายอันใหญ่โตอย่างหาประมาณมิได้ ให้ใหญ่ถึงขนาดที่สามารถบดบังทุกแสงสว่างได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะยามทิวาหรือยามราตรี นับว่าเป็นคำอธิษฐานที่เกรียนแก่นเอาสะใจเป็นที่ตั้ง เช่นนั้น พระราหูจึงสามารถบดบังแสงแห่งพระอาทิตย์และพระจันทร์ได้ตามแรงอธิษฐาน แต่ก็เพียงชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้น ที่สุดก็ต้องคายออกมา ฉะนั้นจึงเกิดเป็นเรื่องเล่าในโหราศาสตร์ เกี่ยวกับคลาด จากพระราหูบดบังแสงอาทิตย์และแสงจันทร์ เกิดเป็นตำนาน สุริยคราสและจันทคราสเช่นนี้แล ก็จบลงไปแล้วนะคะกับนิทานตำนานเรื่อง ราหูอมจันทร์ น้องๆคนไหนนะคะ อยากฟังนิทานตำนานเรื่องอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องนอนกับลูกหมีด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย